บทที่สอง ความคิดคือสินทรัพย์ ความคิดคือสินทรัพย์ เรื่องราวของผู้ซึ่งใช้ความคิดเพื่อเปิดทางสู่การเป็นหุ้นส่วนธุรกิจกับโทมัส เอดิสัน แท้ที่จริงแล้วความคิดคือสินทรัพย์ และเป็นสินทรัพย์ที่มีคุณค่ามากด้วย เมื่อความคิดผสมผสานกับเป้าหมายที่ชัดเจน ความมุ่งมั่นและปณิธานอันแรงกล้า แล้วมันสามารถแปรเปลี่ยนไปเป็นความร่ำรวยและทรัพย์สินเงินทองได้ หลายปีก่อน เอ็ดวิน ซี บาร์นได้ค้นพบวิธีการว่าจะคิดแล้วรวยได้อย่างไร การค้นพบของเขาไม่ได้มาในครั้งเดียว แต่ได้มาทีละเล็กทีละน้อย เริ่มต้นจากปณิธานอันแรงกล้าที่จะร่วมทำธุรกิจกับโทมัส เอดิสัน ผู้ยิ่งใหญ่ ปณิธานของบาร์นมีลักษณะพิเศษคือความชัดเจน เขาต้องการที่จะทำงานกับเอดิสัน ไม่ใช่ทำงานให้เขา โปรดตั้งใจอ่านเรื่องราวต่อไป เพื่อค้นหาคำตอบว่าเขามีวิธีการอย่างไรในการเปลี่ยนเปลี่ยนปณิธานให้กลายเป็นความจริง แล้วคุณจะเข้าใจหลักการที่จะนำไปสู่ความร่ำรวยได้ดีขึ้น เมื่อปณิธานและความคิดแวบเข้ามาในจิตใจ เขาไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะทำตามความคิดได้ เนื่องจากมีอุปสรรคขวางขวางทางอยู่สองประการก็คือ เขาไม่รู้จักเอดิสันเป็นการส่วนตัว และก็ไม่มีเงินแม้แต่จะซื้อตั๋วรถไฟไปเมืองเวสต์ออเรนจ์ รัฐนิวเจอร์ซีย์ ที่ซึ่งห้องปฏิบัติการของเอดิสันตั้งอยู่ อุปสรรคเหล่านี้อาจทำให้คนส่วนใหญ่ท้อถอยแต่ไม่ใช่สำหรับเขา เพราะปณิธานของเขาต่างจากคนธรรมดาธรรมดาทั่วไป นักประดิษฐ์และคนจรจัด นักประดิษฐ์และคนจรจัด เอ็ดวิน ซี บาร์นได้เข้าไปแนะนำตัวเองที่ห้องปฏิบัติการของเอดิสันและประกาศว่าเขามาเพื่อจะร่วมธุรกิจกับเอดิสัน ยอดนักประดิษฐ์ หลายปีต่อจากนั้น เอดิสันเคยพูดถึงบาร์นในการพบกันครั้งแรกว่า เขายืนอยู่ตรงหน้าผม มองดูคล้ายคนจรจัดธรรมดาธรรมดา แต่มีบางสิ่งที่แสดงออกบนใบหน้าว่าเขามุ่งมั่นที่จะมาเอาสิ่งที่เขาตามหา หลังจากได้ทำงานด้วยกันหลายปี ทำให้ผมได้เรียนรู้ว่า เมื่อคนเรามีปณิธานที่มุ่งมั่น ย่อมยินยอมที่จะเดิมพันอนาคตทั้งชีวิตของเขา เพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ เขามีความมั่นใจว่าจะต้องชนะ ผมได้ให้โอกาสที่เขาร้องขอ เพราะเห็นว่าเขาตัดสินใจที่จะยืนหยัดจนกว่าจะประสบความสำเร็จ เหตุการณ์ต่อจากนั้นได้พิสูจน์ว่าผมคิดไม่ผิดจริงๆ การที่เขาได้เริ่มต้นทำงานในสำนักงานของเอดิสันนั้น ไม่ใช่เพราะเขายังดูหนุ่มแน่น แต่เป็นเพราะมีความมุ่งมั่นและมั่นใจในสิ่งที่เขาคิดพิจารณาแล้ว ในตอนแรกบาร์นยังไม่ได้เป็นหุ้นส่วนธุรกิจกับเอดิสัน สิ่งที่ทำให้เขาได้รับโอกาสในการทำงานร่วมกับเอดิสันก็คือ เขาขอรับค่าจ้างเพียงเล็กน้อย หลายเดือนผ่านไป แม้ว่ายังไม่มีสิ่งใดใกล้เคียงเป้าหมายที่บาร์นตั้งไว้ แต่สิ่งสำคัญในจิตใจของบาร์นก็คือ เขายังคงมุ่งมั่นกับปณิธานที่จะร่วมธุรกิจกับเอดิสันให้ได้ นักจิตวิทยากล่าวว่า เมื่อเราพร้อมสำหรับสิ่งใดแล้ว สิ่งนั้นจะปรากฏขึ้นมาเอง บาร์พร้อมแล้วที่จะร่วมธุรกิจกับเอดิสัน มุ่งมั่นที่จะเตรียมตัวให้พร้อม และรอจนกว่าจะได้สิ่งที่แสวงหา เขาไม่ได้พูดกับตัวเองว่า เอาล่ะ ผมได้ประเมินตัวเองแล้วจึงเปลี่ยนใจ และขอลองทำงานเป็นเซลแมนดีกว่า แต่เขาพูดกับตัวเองว่า ผมมาที่นี่เพื่อร่วมธุรกิจกับเอดิสัน และผมต้องให้ไปให้ถึงเป้าหมายนั้นให้ได้ แม้ว่าจะต้องใช้เวลาที่เหลือไปทั้งชีวิตก็ตาม และเขาก็หมายความตามนั้นจริงๆ สิ่งที่ทำให้บาร์แตกต่างจาก คนทั่วไปก็คือ เขามุ่งมั่นกับเป้าหมายในชีวิต และยืนหยัดกับเป้าหมาย จนกระทั่งมันกลายเป็นความย้ำคิดอยู่ในจิตใจของเขา เขาอาจจะไม่รู้ตัวว่าความตั้งใจที่เด็ดเดี่ยวและมุ่งมั่นไปสู่ปณิธานหนึ่งเดียวของเขานะนั้นได้ช่วยขจัดอุปสรรคและนำโอกาสเขาแสวงหามาได้ เมื่อโอกาสมาถึงมันมาในรูปแบบที่บาร์นเองก็นึกไม่ถึง โอกาสที่เข้ามานั้นมีลักษณะพิเศษคือแกล้งบิดเบียนให้ดูเหมือนเป็นโชคร้าย หรือเป็นความล้มเหลวชั่วคราว ด้วยเหตุนี้จึงทำให้คนส่วนใหญ่พลาดโอกาสสำคัญสำคัญไป ในช่วงนั้นเอดิสันได้ประดิษฐ์คิดค้นอุปกรณ์ใหม่ขึ้นมาอย่างหนึ่ง มันคือเครื่องพิมพ์ดีดแบบใหม่ แต่พนักงานขายของเขากลับไม่มีความกระตือรือร้นพอ พวกเขาเชื่อว่ามันคงขายไม่ได้ดี ในขณะที่บาร์เริ่มมองเห็นโอกาสของเขา มันเข้ามาหาเขาอย่างเงียบๆ โดยซ่อนตัวอยู่ในเครื่อง ซึ่งดูแปลกประหลาด และไม่มีใครสนใจเลยนอกจากบาร์ เขารู้ว่าเครื่องพิมพ์ดีดนี้สามารถขายได้จึงได้บอกให้เอดิสันทราบ เอดิสันตัดสินใจให้โอกาสเขา บาร์นขายได้และขายดี จนเอดิสันยอมเซ็นสัญญาให้เขาเป็นตัวแทนจำหน่าย และให้ทำการตลาดทั่วประเทศเลยทีเดียว การร่วมธุรกิจครั้งนี้นอกจากทำให้บาร์นรวยขึ้นแล้วยังมีอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก เขาได้พิสูจน์ให้คุณเห็นว่าคิดแล้วจะรวยได้จริงๆ ปณิธานของบาร์นทำเงินให้เขาเท่าไหร่ผมเองก็ไม่รู้ บางทีอาจสองสามล้านดอลลาร์ เงินสามล้านดอลลาร์ในตอนต้นของทศวรรษที่ยี่สิบเทียบเท่ากับเงินมากกว่าห้าสิบล้านดอลลาร์ตอนเริ่มทศวรรษที่ยี่สิบเอ็ด แต่เงินจำนวนนี้ไม่มีความสำคัญเลยเมื่อเทียบกับสินทรัพย์อันยิ่งใหญ่ที่เขาได้มา พลังความคิดที่ตีมูลค่าเป็นเงินได้นี้ไม่ได้นี้ สามารถแปรเปลี่ยนความรู้อันเป็นอันมีขีดจำกัดให้กลายเป็นรางวัลที่มีค่า บาร์นคิดว่าตัวเองเป็นหุ้นส่วนธุรกิจของเอดิสัน คิดถึงอนาคตที่สดใส เขาไม่ต้องทำอะไรมากไปกว่าเริ่มลงมือทำ รู้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ และยืนหยัดกับปณิธานที่ตั้งไว้ จนกว่ามันจะเป็นจริง